ภรรยาคนหนึ่งสงสัยว่าสามีของเธอแอบเจอสาวในร้านบูติก จนต้องตัดสินใจสมัครเป็นพนักงานขายในร้านเดียวกัน แต่สิ่งที่เธอได้เจอหลังจากนั้นไม่ใช่แค่ความจริงธรรมดาธรรมดา เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในร้านบูติกนี้เต็มไปด้วยความลับความตึงเครียด และการหักหลังที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น คุณจะคาดไม่ถึงว่าเหตุการณ์จะพลิกผันอย่างไร ติดตามเรื่องราวสุดระทึกนี้ไปพร้อมกันแล้วคุณจะรู้ว่า ความจริงที่ซ่อนอยู่ในร้านบูติกจะทำลายหรือรักษาความรักของเธอได้อย่างไร อย่าพลาดทุกตอนเพราะความลับนี้กำลังจะถูกเปิดเผยทีละนิดทีละนิด ภรรยาคนหนึ่งชื่อพลอยเริ่มรู้สึกสงสัยเมื่อสามีของเธอกลับบ้านบ่อยครั้งด้วยกลิ่นน้ำหอมที่แปลกใหม่ กลิ่นนั้นไม่ใช่น้ำหอมที่สามีเคยใช้มาก่อน พลอยจำได้ว่าเมื่อคืนสามีบอกว่าจะไปธุระที่ร้านบูติกในห้างใกล้บ้าน วันถัดมาพลอยเดินทางไปที่ร้านบูติกนั้นอย่างเงียบๆ ร้านบูติกดูหรูหรามากกระจกใสบานใหญ่สะท้อนแสงไฟสีทอง แสงไฟส่องสว่างไปทั่วทุกมุมของร้าน กลิ่นผ้าหอมกรุ่นและน้ำหอมแบรนด์ดังผสมผสานกันจนทำให้พลอยรู้สึกตื่นเต้นและหวาดระแวงในเวลาเดียวกัน พลอยเห็นสาวสวยคนหนึ่งยิ้มให้สามีของเธอ สาวคนนั้นสวมชุดสีแดงสดริมฝีปากแดงฉ่ำ สายตาของสาวคนนั้นจ้องมาที่สามีของพลอยอย่างไม่ปิดบัง หัวใจพลอยเต้นแรงขึ้นทุกทีความสงสัยกลายเป็นความไม่สบายใจ ในขณะนั้นพลอยตัดสินใจสมัครเป็นพนักงานขายที่ร้านบูติกเดียวกัน เธอเริ่มเรียนรู้การทำงานอย่างตั้งใจ พลอยสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของสามีและสาวสวยคนนั้น เธอพบว่าทั้งคู่มีการพูดคุยที่ลับๆล่อๆบ่อยครั้ง และบางครั้งพวกเขาก็ยืนใกล้กันมากเกินกว่าที่ควรจะเป็น วันหนึ่งพลอยเห็นสามีกำลังจับมือกับสาวคนนั้นอย่างแนบชิด กลิ่นน้ำหอมที่สามีใช้กับกลิ่นน้ำหอมของสาวคนนั้นผสมกัน พลอยรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ความเจ็บปวดและความโกรธคล้ายจะระเบิดออกมา พลอยพยายามเก็บอาการไม่ให้คนอื่นเห็น แต่ในใจลึกๆความจริงที่เธอพบทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก ร้านบูติกที่เคยดูหรูหราและสวยงามกลับกลายเป็นที่แห่งความลับและการทรยศ พลอยรู้ว่าเธอต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในเร็วๆ นี้ ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาลจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ พลอยเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงของสามีอย่างละเอียดขึ้นทุกวัน ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่อบอุ่นและใส่ใจแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคนลับๆล่อๆ เขามักจะส่งข้อความผ่านโทรศัพท์โดยไม่ให้เธอดูและกลับบ้านดึกกว่าปกติบ่อยครั้ง ทุกครั้งที่สามีไปที่ร้านบูติกพลอยจะตามไปเงียบๆ เธอซ่อนตัวหลังชั้นวางเสื้อผ้าสายตาของเธอเต็มไปด้วยความระแวง ได้ยินเสียงหัวเราะหวานๆของสาวเจ้าของร้านบูติกที่คอยโน้มน้าวสามีอย่างอ่อนหวาน มือของทั้งคู่สัมผัสกันอย่างไม่ตั้งใจหรืออาจตั้งใจ สายตาพลอยพร่ามัวด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังจัดสินค้าพลอยได้ยินเสียงสาวคนนั้นพูดกับสามีว่า คุณน่ารักที่สุดเสมอเลยค่ะ น้ำเสียงนั้นเปี่ยมด้วยความรู้สึกที่พลอยไม่เคยได้ยินจากสามีเธอมาก่อน หัวใจพลอยเหมือนถูกบีบแน่นจนแทบหยุดเต้น เธอเริ่มสังเกตเห็นว่าสาวคนนั้นไม่เพียงแต่พูดคุยกับสามีแต่ยังแอบส่งข้อความลับในโทรศัพท์ บางครั้งสาวคนนั้นจะหยิบโทรศัพท์สามีขึ้นมาเล่นมือทั้งสองแตะต้องกันอย่างใกล้ชิด บรรยากาศในร้านบูติกที่ดูหรูหราและอบอุ่นกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลับที่ไม่มีใครรู้ พลอยเริ่มรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลา เธอไม่สามารถวางใจใครได้แม้แต่คนที่เคยรักที่สุด คืนหนึ่งเมื่อสามีกลับบ้านพลอยเผลอเห็นโทรศัพท์ของเขาเปิดหน้าข้อความที่สาวคนนั้นส่งมา ข้อความนั้นเต็มไปด้วยคำพูดหวานๆที่ทำให้พลอยแทบล้มทั้งยืน ในคืนนั้นพลอยนั่งอยู่บนเตียงหัวใจเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด เธอคิดถึงวันที่ทั้งสองคนเคยสัญญาจะรักและอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ตอนนี้ความจริงที่ถูกปกปิดมันกลับสร้างรอยแผลลึกในใจเธอ พลอยรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านร้านบูติกพลอยรู้สึกเหมือนถูกท้าทาย เหมือนมีเสียงกระซิบที่เตือนเธอว่าไม่มีใครน่าไว้ใจ และความลับที่ซ่อนอยู่ในร้านนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล พลอยตัดสินใจว่าความจริงต้องถูกเปิดเผย แต่เธอรู้ดีว่าความจริงนั้นอาจจะทำลายทุกอย่างที่เธอมี คืนหนึ่งในช่วงเวลาที่ร้านบูติกเงียบสงัด พลอยแอบเข้าไปหลังร้านเพื่อค้นหาหลักฐาน หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา มือสั่นเมื่อเธอเปิดลิ้นชักและพบโทรศัพท์ของสาวเจ้าของร้าน ในโทรศัพท์นั้นมีข้อความและภาพถ่ายที่ชัดเจนยืนยันทุกอย่าง พลอยไม่อาจทนเก็บความลับนี้ไว้ได้อีกต่อไป เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงแม้ว่าจะเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม เพราะบางครั้งการรู้ความจริงคือหนทางเดียวที่จะได้เริ่มต้นใหม่ ชีวิตของพลอยกับสามีจะถูกทดสอบอีกครั้ง และบทสรุปของเรื่องนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในพริบตา พลอยถือโทรศัพท์ในมือด้วยความหนักใจ เธอรู้ว่าการเปิดเผยเรื่องนี้อาจทำลายครอบครัวของเธอ แต่ความรู้สึกถูกทรยศทำให้เธอไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป วันรุ่งขึ้นพลอยเรียกสามีมาคุยอย่างจริงจังที่บ้าน สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความเข้มแข็ง สามีเริ่มรู้สึกตัวถึงสิ่งที่พลอยรู้แล้ว แต่เขายังพยายามปฏิเสธและหลีกเลี่ยง พลอยยื่นโทรศัพท์ที่เต็มไปด้วยข้อความและภาพถ่ายให้สามีดู ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีซีดขาว น้ำเสียงของเขาเริ่มสั่นเครือเมื่อถูกเผชิญหน้ากับความจริง ผมขอโทษพลอยผมทำผิดไปแล้ว ความเงียบตกลงมาในห้อง พลอยรู้สึกทั้งเจ็บปวดและโกรธแค้น แต่เธอก็ยังอยากเข้าใจเหตุผล เพราะความรักที่เคยมีมันยังไม่ตายไปทั้งหมด หลังจากวันนั้นทั้งสองคนเริ่มพูดคุยและพยายามแก้ไขปัญหา พลอยยังคงทำงานที่ร้านบูติกต่อไป แต่บรรยากาศระหว่างเธอกับสาวเจ้าของร้านเต็มไปด้วยความตึงเครียด สายตาและคำพูดบางอย่างทำให้พลอยรู้สึกเหมือนถูกท้าทายทุกครั้งที่เจอหน้า คืนหนึ่งพลอยพบข้อความลับอีกชุดในโทรศัพท์สามี ครั้งนี้เป็นข้อความขอเลิกกับสาวคนนั้น พลอยรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่มั่นใจเต็มร้อย ความลับความเจ็บปวดและความหวัง ทั้งหมดปะปนกันจนยากจะแยกออก พลอยรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล แต่เธอพร้อมจะเดินไปด้วยความเข้มแข็ง เพื่อความรักและชีวิตที่เธออยากให้มันดีขึ้นจริงๆ เวลาผ่านไปพลอยเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวสามี เขาดูจริงใจขึ้นใส่ใจ และพยายามทำให้ครอบครัวกลับมามั่นคงอีกครั้ง แต่ในใจของพลอยยังมีความระแวงซ่อนอยู่ลึกๆ ทุกครั้งที่สามีกลับบ้านดึก หรือมีสายเรียกเข้าที่ไม่เปิดเธอจะจับตามองอย่างไม่วางตา วันหนึ่งขณะที่พลอยกำลังเก็บของในร้านบูติก เธอพบข้อความแปลกๆบนโทรศัพท์ของสาวเจ้าของร้าน ข้อความนั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำข่มขู่และคำเตือนบางอย่าง พลอยรู้ทันทีว่าเรื่องราวไม่ได้จบง่ายๆอย่างที่เธอคิด ความสงสัยและความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมของสาวเจ้าร้านอย่างละเอียด พบว่ามีบางอย่างผิดปกติ สาวเจ้าร้านดูเหมือนจะมีแผนบางอย่างที่เธอไม่รู้ คืนหนึ่งพลอยตัดสินใจตามสาวเจ้าร้านออกไปจากร้าน ตามไปจนถึงที่พักที่ดูหรูหราและลึกลับ พลอยเห็นสาวเจ้าร้านนัดเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่สามีของเธอ บรรยากาศเต็มไปด้วยความลับและความไม่แน่นอน พลอยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งในเกมที่ซับซ้อน แต่ครั้งนี้เธอจะไม่ยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เธอเตรียมแผนของตัวเอง เพื่อที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมดและปกป้องชีวิตครอบครัวของเธออย่างเด็ดขาด ความตึงเครียดในใจพลอยพุ่งสูงขึ้นทุกวัน ทุกก้าวที่เธอเดินเข้าใกล้ความจริง ก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยกับดักและความอันตราย แต่ครั้งนี้พลอยรู้ดีว่าเธอจะไม่หยุดจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ พลอยรวบรวมความกล้าและข้อมูลที่เธอค้นพบทั้งหมด พร้อมกับวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อเปิดโปงความจริง เธอเลือกวันหนึ่งที่สาวเจ้าร้านบูติกจะมีงานเลี้ยงใหญ่ในร้าน พลอยแต่งตัวสวยงามแต่มั่นใจและเด็ดเดี่ยวมากกว่าครั้งไหนๆ ในงานเลี้ยงพลอยเดินตรงเข้าไปหาเจ้าของร้าน สายตาทั้งสองคนแลกเปลี่ยนกันด้วยความเย็นชา สาวเจ้าร้านพยายามพูดจาหวานล้อมแต่พลอยไม่สนใจ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดภาพและข้อความที่เป็นหลักฐานต่อหน้าคนในงาน บรรยากาศในงานเปลี่ยนไปทันที เสียงกระซิบกระซาบและสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจ สาวเจ้าร้านหน้าเสียสีหน้าซีดเผือด สามีของพลอยยืนอยู่ใกล้ๆไม่อาจปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไป พลอยรู้สึกเหมือนภูเขาหนักในใจถูกยกออก แม้จะเจ็บปวดแต่เธอก็ได้ความรู้สึกของความเป็นอิสระ เธอยืนหยัดอย่างเข้มแข็งท่ามกลางสายตาของทุกคน ครั้งนี้พลอยไม่ใช่คนที่ถูกทรยศอีกต่อไป หลังงานเลี้ยงนั้นชีวิตของพลอยและสามีเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งสองเริ่มพูดคุยอย่างจริงใจ และพยายามเยียวยาความสัมพันธ์ ส่วนสาวเจ้าร้านบูติกต้องเผชิญกับผลของการกระทำของเธอ พลอยเรียนรู้ว่าแม้ความเจ็บปวดจะรุนแรงแค่ไหน แต่ความเข้มแข็งและความจริงคือทางเดียวที่จะนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตของพลอย ที่แม้จะผ่านความมืดมนและความลับที่เจ็บปวด แต่ในที่สุดเธอก็เลือกที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญและมั่นคง หลังจากวันนั้นพลอยกับสามีเริ่มกลับมาสร้างความไว้วางใจใหม่ ทั้งคู่ใช้เวลาพูดคุยกันอย่างเปิดใจมากขึ้น สามีของพลอยแสดงความสำนึกผิดอย่างจริงจัง และสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเจ็บปวดอีก พลอยเองก็พยายามปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต เธอรู้ว่าการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าจะลืม แต่คือการปล่อยให้ใจสงบและพร้อมเริ่มต้นใหม่ ในร้านบูติกสถานการณ์กลับมาสงบลง สาวเจ้าร้านที่เคยเป็นศัตรูกลับถอนตัวไปจากชีวิตของพวกเขา พลอยได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมงานและลูกค้า เพราะความเข้มแข็งและความกล้าที่เธอแสดงออก บางคืนพลอยยังคงนั่งคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา หัวใจของเธอยังรู้สึกเจ็บแต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง เธอเชื่อว่าอนาคตที่ดีจะรออยู่ข้างหน้า และเธอพร้อมที่จะเดินไปพร้อมกับสามีของเธอด้วยความมั่นใจและรักแท้ ในที่สุดพลอยได้เรียนรู้ว่า แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความเจ็บปวด แต่ความจริงใจความกล้าเผชิญหน้าและความรัก คือกุญแจที่จะปลดล็อกทุกความมืดมน เพื่อให้แสงสว่างของความสุขกลับคืนมาในชีวิตเธออย่างแท้จริง วันเวลาผ่านไปพลอยและสามียังคงก้าวเดินเคียงข้างกัน แม้จะมีบางวันที่ความทรงจำเจ็บปวดกลับมาเยือน แต่พวกเขาร่วมมือกันผ่านทุกปัญหาอย่างเข้มแข็ง พลอยเริ่มเปิดใจรับรู้ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น เธอเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและสร้างความสุขจากภายใน ความสงสัยและความกลัวค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความเชื่อใจและความหวัง ในบางวันพลอยกับสามียืนอยู่หน้ากระจกมองตัวเอง ทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างอบอุ่น รู้ว่าพวกเขาไม่สมบูรณ์แบบแต่พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันอย่างจริงใจ ร้านบูติกกลายเป็นเพียงอดีตที่ผ่านพ้นไป แต่บทเรียนจากวันนั้นยังคงสอนใจพลอยให้เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ พลอยเชื่อมั่นว่าทุกคนมีโอกาสแก้ไขและเริ่มต้นใหม่ได้ เพียงแต่ต้องกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและไม่หนีไปจากมัน ชีวิตยังคงเดินต่อไปและพลอยก็พร้อมที่จะสร้างบทใหม่ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรัก และความหวังที่ไม่เคยดับมอด แม้วันเวลาจะเปลี่ยนไปพลอยยังคงระลึกถึงบทเรียนที่เจ็บปวดเหล่านั้นอยู่เสมอ เธอใช้ประสบการณ์ครั้งนั้นเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้นในทุกๆวัน ความรักที่กลับคืนมาไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจมากขึ้น สามีของพลอยเองก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เขาใส่ใจดูแลและให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าเดิม ทั้งสองร่วมกันสร้างอนาคตที่มั่นคงด้วยความเข้าใจและการให้อภัย บางครั้งพลอยนั่งมองร้านบูติกผ่านหน้าต่างบ้าน ความทรงจำเก่าๆยังวงเวียนอยู่ในใจแต่เธอไม่กลัวอีกแล้ว เพราะวันนี้เธอรู้ว่าตัวเองมีพลังที่จะเผชิญกับทุกอย่าง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพลอยก็พร้อมจะเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจ ชีวิตของพลอยสอนให้รู้ว่า ความจริงแม้จะเจ็บปวดเพียงใดแต่ก็เป็นกุญแจสำคัญที่เปิดทางไปสู่ความสุขและความสงบ เพียงแค่ต้องกล้าพอที่จะยอมรับและเผชิญหน้ากับมันอย่างไม่หวาดหวั่น พลอยยิ้มให้กับอนาคต และก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและความรักแท้จริง เวลาผ่านไปพลอยเริ่มเห็นตัวเองในกระจกด้วยความภาคภูมิใจ เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่เคยหวาดกลัวและไม่มั่นใจอีกต่อไป แต่เป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยพลังและความกล้า ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามียังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเรียนรู้ที่จะสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจมากขึ้น ทั้งคู่เข้าใจว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ แต่การเดินเคียงข้างกันในทุกเส้นทางต่างหากที่สำคัญ พลอยเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกับสามีอย่างมีความหวัง ทั้งเรื่องการทำงานการสร้างครอบครัวและความฝันที่เคยวางไว้ เธอรู้ว่าต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ครั้งนี้เธอมั่นใจว่าจะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยกัน ในค่ำคืนหนึ่งพลอยนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านมองดูดาวบนฟ้า หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง เธอขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้และขอบคุณความรักที่ยังคงอยู่ พลอยรู้ดีว่าเส้นทางชีวิตยังมีอีกยาวไกล แต่ตอนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับทุกความท้าทาย ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและรักแท้ที่ไม่เคยจางหายไปไหน วันหนึ่งพลอยและสามีนั่งคุยกันอย่างเปิดใจใต้แสงจันทร์ ทั้งสองพูดถึงความฝันและเป้าหมายใหม่ๆที่อยากจะสร้างร่วมกัน พลอยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ใช่แค่การให้อภัยแต่เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง พลอยเริ่มวางแผนที่จะเปิดร้านเล็กๆของตัวเอง ร้านที่จะเป็นสถานที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก เธออยากใช้ประสบการณ์และความเข้มแข็งที่ได้รับมา สร้างความสุขให้กับตัวเองและคนรอบข้าง สามีของพลอยสนับสนุนทุกก้าวที่เธอเดินไป เขาพร้อมจะยืนเคียงข้างและช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรค ความรักและความเชื่อใจที่กลับมาเติมเต็มหัวใจทั้งสอง พลอยรู้ว่าชีวิตไม่เคยง่ายแต่ทุกความเจ็บปวดคือบทเรียนที่ทำให้เธอเข้มแข็ง และทุกครั้งที่เธอก้าวผ่านความมืดมน แสงสว่างของความรักและความหวังก็จะส่องนำทางเธอไป พลอยยิ้มอย่างมั่นใจ พร้อมที่จะเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน แต่เต็มไปด้วยความหวังและความรักที่แท้จริง เธอเชื่อว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่ยอมแพ้และจะก้าวเดินไปด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งเสมอ พลอยเริ่มใช้เวลามากขึ้นกับตัวเอง เธอฝึกฝนทักษะใหม่ๆ เรียนรู้เรื่องที่เธอเคยละเลยไป ทุกวันที่ผ่านไปทำให้เธอรู้สึกมีพลังและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ สามีของพลอยก็เปลี่ยนไปในทางที่ดี เขาไม่เพียงแต่พูดคำขอโทษ แต่ลงมือแสดงออกด้วยการกระทำจริงใจ ทั้งสองค่อยๆสร้างความไว้วางใจที่เคยแตกสลายขึ้นมาใหม่ วันหนึ่งพลอยได้รับคำชวนจากเพื่อนร่วมงานให้จัดงานแฟชั่นเล็กๆที่ร้านบูติก เธอตัดสินใจใช้โอกาสนี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ พลอยอยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่า แม้จะผ่านความเจ็บปวดแต่เธอยังแข็งแกร่งและพร้อมจะก้าวไปข้างหน้า ในงานวันนั้นพลอยยืนอยู่ตรงกลางร้าน ท่ามกลางแสงไฟสวยงามและเสียงเพลงเบาๆ เธอรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง ความมั่นใจในตัวเองกลับมาอีกครั้ง พลอยรู้ดีว่าชีวิตยังมีอีกหลายบททดสอบ แต่ตอนนี้เธอไม่กลัวแล้ว เพราะเธอมีทั้งความรักความหวังและความกล้าที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่เธอเลือกเอง ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและมุ่งมั่นอย่างแท้จริง เวลาผ่านไปพลอยเริ่มเปิดร้านเล็กๆของตัวเองตามความฝัน ร้านที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าสวยงามและบรรยากาศอบอุ่น ลูกค้าหลายคนชื่นชอบในความตั้งใจและรอยยิ้มที่เธอมอบให้ พลอยรู้สึกภูมิใจที่ได้สร้างสิ่งที่เป็นของตัวเอง สามีของพลอยยังคงอยู่เคียงข้าง เขาช่วยเหลือและสนับสนุนในทุกก้าวเดิน ความรักของทั้งสองกลับมามั่นคงและลึกซึ้งกว่าเดิม ทั้งคู่เรียนรู้ที่จะให้เวลาและพื้นที่แก่กันมากขึ้น แม้ในบางวันจะยังมีเรื่องราวในอดีตที่ย้อนกลับมา พลอยก็เลือกที่จะปล่อยวางและมุ่งไปข้างหน้า เพราะเธอรู้ดีว่าชีวิตคือการเดินทางที่ต้องใช้ความอดทนและความหวัง คืนหนึ่งพลอยนั่งอยู่บนระเบียงบ้าน มองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เธอจะยืนหยัดด้วยความเข้มแข็งและเดินไปพร้อมกับความรักที่แท้จริงในใจเสมอ พลอยนั่งอยู่บนระเบียงบ้านมือสัมผัสกับขอบรั้วไม้เย็นๆ สายลมค่ำคืนนี้พัดผ่านเบาๆพัดพากลิ่นดอกไม้จากสวนหลังบ้านเข้ามา ท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับส่องสว่างเป็นประกายราวกับกำลังเป็นพยานในทุกเรื่องราวที่ผ่านมา หัวใจของพลอยเต็มไปด้วยความสงบความเจ็บปวดที่เคยมีเริ่มจางหายไป แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความหวังและความแข็งแกร่งที่เธอสร้างขึ้นจากการผ่านพ้นทุกบททดสอบ เธอคิดถึงเส้นทางที่เดินผ่านมาไม่ว่าจะเจ็บปวดและยากลำบากแค่ไหน แต่ทุกก้าวนั้นทำให้เธอเข้มแข็งและมีความมั่นใจมากขึ้น พลอยเริ่มมองเห็นอนาคตด้วยสายตาที่สดใส เธอรู้ว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครที่ไม่เคยเจออุปสรรค แต่การมีใจที่ไม่ยอมแพ้และพร้อมจะก้าวเดินต่อไป คือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สามีของพลอยนั่งอยู่ข้างๆเงียบๆ เขามองพลอยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความเคารพ พลอยรับรู้ได้ถึงความจริงใจในสายตานั้น ซึ่งต่างจากวันที่ผ่านมาเมื่อครั้งหนึ่งที่เขาเคยทำให้เธอเจ็บปวด ในคืนนี้ทั้งสองคนจับมือกันแน่น ไม่มีคำพูดมากมายแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง พลอยรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าอาจยังไม่ง่าย แต่ด้วยความรักและความเชื่อใจที่มี พวกเขาจะเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคง พลอยมองออกไปยังท้องฟ้าอีกครั้ง คิดถึงความฝันที่ยังรอให้เธอเติมเต็ม ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือความท้าทายใด เธอพร้อมจะสู้และไม่ยอมปล่อยให้ความหวังดับลง ในใจของพลอยมีความมั่นใจว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิต บทที่เธอจะเขียนขึ้นเองด้วยความกล้าความรักและความเข้มแข็งที่แท้จริง และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอจะไม่เดินกลับหลังอีกต่อไป เพราะครั้งนี้พลอยพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและเปี่ยมด้วยความหวังอย่างแท้จริง พลอยลุกขึ้นยืนเต็มความสูงของเธอ สายลมพัดผ่านเส้นผมและเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ ความรู้สึกหนักหน่วงที่เคยกดทับใจคลายลงอย่างช้าๆ แทนที่ด้วยพลังและความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยม เธอเดินกลับเข้าบ้านไปยังห้องที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำ แต่ครั้งนี้พลอยเลือกที่จะมองมันด้วยสายตาใหม่ เธอไม่ปล่อยให้อดีตเป็นกรงขังที่ขวางกั้นชีวิต แต่จะใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองและเติบโต พลอยนึกถึงร้านบูติกที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ร้านที่ครั้งหนึ่งเคยกลายเป็นสนามรบของความรู้สึกและความลับ แต่ตอนนี้ร้านนั้นกลับกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เธอรู้จักคุณค่าของความจริงใจและความเข้มแข็ง ในใจพลอยมีความตั้งใจแน่วแน่ว่า เธอจะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดในอดีตมากำหนดชีวิต จะไม่ยอมให้ความกลัวหรือความสงสัยมาครอบงำหัวใจอีกต่อไป แต่จะใช้ความรักความหวังและความกล้าที่มี ก้าวเดินไปสู่อนาคตที่เธอเลือกเอง พลอยมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงแรกของรุ่งอรุณค่อยๆส่องผ่านท้องฟ้า เหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่สดใส เธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังมีความท้าทายรออยู่มากมาย แต่ครั้งนี้พลอยมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าจะไม่เดินคนเดียวอีกต่อไป ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและเปี่ยมด้วยความหวัง พลอยพร้อมที่จะเขียนบทใหม่ในชีวิต บทที่เต็มไปด้วยความรักความจริงใจและความสุขที่แท้จริง นี่คือการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่เธอเลือกเองอย่างกล้าหาญและมั่นคง พลอยเริ่มวางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้อย่างตั้งใจ เธอรู้ดีว่าการเดินทางเพื่อความสุขและความสงบใจนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและประสบการณ์ที่ผ่านมา พลอยพร้อมที่จะเผชิญกับทุกอุปสรรคที่อาจเข้ามา เธอวางแผนจะใช้เวลามากขึ้นกับครอบครัว ให้ความสำคัญกับการสื่อสารและความเข้าใจ เพราะเธอรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการกระทำที่สม่ำเสมอ และการให้อภัยที่แท้จริงนั้นต้องมาจากใจที่เปิดกว้าง พลอยยังตั้งใจจะพัฒนาร้านของตัวเองให้เติบโตอย่างมั่นคง เธอวางแผนจะเพิ่มไอเดียใหม่ๆเพื่อดึงดูดลูกค้า พร้อมกับสร้างบรรยากาศอบอุ่นที่ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เพราะร้านนี้ไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่คือพื้นที่ที่เธอสร้างขึ้นจากหัวใจ ในค่ำคืนนี้พลอยนั่งเขียนบันทึกความรู้สึกและความฝัน ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังไม่แน่นอน แต่เธอมั่นใจว่าด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและความรักที่แท้จริง ทุกสิ่งจะเป็นไปตามที่เธอต้องการ พลอยหลับตาลงอย่างสงบ พร้อมต้อนรับวันใหม่ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยพลังและความเชื่อมั่น ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะครั้งนี้พลอยเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความหวังและความรักที่ไม่เคยหมดสิ้น เช้าวันใหม่สาดส่องแสงอบอุ่นผ่านผ้าม่านบางๆของห้องนอน พลอยลืมตาขึ้นอย่างช้าๆพร้อมกับความรู้สึกสดชื่นในหัวใจ เธอรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญอีกก้าวหนึ่งในชีวิตของเธอ หลังจากทานอาหารเช้าอย่างเรียบง่าย พลอยเดินออกไปที่ร้านเล็กๆของตัวเอง บรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยความสดใสและความเป็นมิตร ลูกค้าบางคนที่เคยเห็นเธอในวันที่เจ็บปวด ตอนนี้กลับมาด้วยรอยยิ้มและคำพูดให้กำลังใจ พลอยจัดการกับสินค้าอย่างใจเย็น พร้อมกับวางแผนสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการขายในสัปดาห์หน้า เธอคิดถึงโอกาสที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และใช้ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผลงาน ในช่วงบ่ายสามีของพลอยเข้ามาหา เขานำดอกไม้สดและของขวัญเล็กๆมาให้ พลอยรับไว้ด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจ พวกเขานั่งคุยกันอย่างสบายๆ แบ่งปันความฝันและวางแผนสำหรับอนาคตร่วมกัน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง พลอยรู้ว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป แต่ความรักความเชื่อใจและความอดทน จะช่วยพาเธอผ่านทุกบททดสอบที่กำลังจะมาถึง ค่ำคืนมาถึงอีกครั้ง พลอยนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านมองดวงดาวและฟังเสียงลม ใจเธอเต็มไปด้วยความสงบและความหวัง เธอรู้ว่าไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าเป็นอย่างไร เธอจะเผชิญหน้าด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และความรักที่ไม่เคยเลือนหายไปจากใจเธอเลย เวลาค่ำคืนค่อยๆผ่านไปพลอยยังคงนั่งนิ่งที่ระเบียงบ้าน ลมหายใจของเธอเป็นจังหวะเดียวกับเสียงธรรมชาติรอบตัว ความเงียบสงัดนี้กลายเป็นเพื่อนแท้ที่ปลอบโยนใจเธอให้สงบลง ในใจพลอยเริ่มฝันถึงอนาคตที่สดใส ไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จในธุรกิจหรือความมั่นคงในครอบครัว แต่เป็นความสุขที่แท้จริงที่เกิดจากการยอมรับตัวเองและคนที่เธอรัก เธอรู้ว่าชีวิตจะมีวันที่สดใส และวันที่มืดมนสลับกันไป แต่เธอเลือกที่จะเดินต่อไปด้วยความกล้าหาญและความหวัง พลอยเชื่อมั่นว่าทุกความเจ็บปวดที่เคยผ่านมา คือบทเรียนที่ทำให้เธอเข้มแข็งและมีค่ามากขึ้น คืนวันหนึ่งที่เงียบสงัดพลอยตัดสินใจเขียนจดหมายถึงตัวเองในอนาคต ในจดหมายนั้นเธอเขียนถึงความฝันความหวังและคำสัญญาที่จะไม่ยอมแพ้ เธอฝากให้ตัวเองจดจำเสมอว่า ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ให้เธอก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงและมีศรัทธาในหัวใจ พลอยวางปากกาลงเธอยิ้มอย่างอ่อนโยน พร้อมที่จะก้าวสู่วันใหม่ ด้วยความหวังและความรักที่ไม่สิ้นสุด เพราะวันนี้เธอได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต และพร้อมที่จะเขียนบทใหม่ในหน้าประวัติศาสตร์ของตัวเองด้วยมือของเธอเอง พลอยลุกขึ้นจากที่นั่งหันมามองแสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านหน้าต่าง แสงนั้นไม่เพียงส่องสว่างให้ห้องแต่ยังเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความหวังในใจเธอ เธอรู้ดีว่าชีวิตข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ครั้งนี้พลอยพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างไม่หวั่นไหว วันรุ่งขึ้นพลอยตื่นขึ้นด้วยจิตใจแจ่มใส เธอเตรียมตัวไปที่ร้านเล็กๆของตัวเองอย่างมั่นใจ ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างสิ่งที่ดีที่สุด แม้จะเคยล้มเหลวเคยเจ็บปวดแต่ครั้งนี้เธอจะไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นกำหนดชีวิต ระหว่างวันพลอยพบกับลูกค้าและเพื่อนๆที่ให้กำลังใจ คำพูดและรอยยิ้มที่ได้รับทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและเข้มแข็งขึ้นอีกครั้ง เธอเชื่อว่าความรักและความหวังเป็นพลังที่ไม่สิ้นสุด และจะช่วยให้เธอก้าวผ่านทุกอุปสรรคในอนาคตได้ พลอยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูข้อความจากสามี ข้อความนั้นสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความรักและกำลังใจ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะ พลอยยิ้มกว้างรู้สึกว่าเธอไม่ได้เดินคนเดียวอีกต่อไป ค่ำคืนอีกคืนหนึ่งพลอยนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองดาวบนท้องฟ้าที่ยังคงเปล่งประกายไม่เปลี่ยนแปลง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสงบความหวังและความรักที่แท้จริง เธอพร้อมแล้วที่จะเขียนบทใหม่ในชีวิต บทที่เต็มไปด้วยความสุขและความเข้มแข็งอย่างแท้จริง และครั้งนี้พลอยจะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยหัวใจที่กล้าเผชิญทุกเรื่องราวด้วยความมั่นใจและศรัทธา พลอยรู้สึกถึงพลังที่เกิดขึ้นภายในใจ เหมือนแสงแดดอบอุ่นที่ค่อยๆส่องผ่านเมฆหมอกหนาทึบ ทุกความเจ็บปวดที่เคยสะสมกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่เพียงเพื่อความสุขของตัวเองแต่เพื่อครอบครัวและคนที่เธอรัก วันต่อมาพลอยเริ่มต้นวางแผนโครงการใหม่ในร้าน เธอใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่การเลือกสินค้าการตกแต่งร้านไปจนถึงการบริการลูกค้า พลอยตั้งใจให้ร้านนี้เป็นสถานที่ที่อบอุ่นและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้มาเยือน ที่นี่จะเป็นมากกว่าร้านขายของแต่คือที่ที่ทุกคนรู้สึกเหมือนบ้าน สามีของพลอยยังคงเคียงข้างเธอเสมอ เขาเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีและพร้อมจะสนับสนุนความฝันของพลอยอย่างเต็มที่ ความรักของทั้งสองค่อยๆฟื้นฟูและเติบโตอย่างมั่นคง เป็นความรักที่ถูกสร้างขึ้นใหม่บนรากฐานของความจริงใจและความเข้าใจ ในทุกค่ำคืนพลอยจะนั่งจดบันทึกความคิดและความฝัน เธอจดจ่อกับอนาคตที่สดใสและวางแผนที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง แม้ว่าจะมีวันที่เหนื่อยล้าและท้อแท้ แต่พลอยไม่เคยปล่อยให้ความหวังดับไป เพราะเธอรู้ว่าชีวิตเป็นเส้นทางที่ต้องเดินไปข้างหน้า และในทุกก้าวเดินนั้น หัวใจที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความรัก จะเป็นแสงสว่างนำทางให้เธอเสมอ เวลาผ่านไปพลอยเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆรอบตัว แม้บางวันยังมีความท้าทายที่ต้องเผชิญ แต่หัวใจเธอกลับเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสงบ พลอยรู้ว่าความสุขไม่ได้เกิดจากการหลีกเลี่ยงปัญหา แต่คือการเผชิญหน้าด้วยความกล้าและความจริงใจ ในช่วงเย็นวันหนึ่งพลอยและสามีนั่งพูดคุยกันใต้แสงไฟอ่อนๆของบ้าน ทั้งสองพูดถึงความฝันในอนาคต พลอยเล่าถึงความตั้งใจที่จะขยายร้านให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับผู้หญิงรุ่นใหม่ สามียิ้มและให้กำลังใจอย่างจริงใจ พวกเขาวางแผนร่วมกันว่าจะทำอย่างไรให้ฝันนั้นเป็นจริง พลอยรู้สึกว่าความรักและความเข้าใจที่เคยสั่นคลอน กลับมาเข้มแข็งและมั่นคงกว่าเดิม และนั่นทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย พร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความหวังที่ไม่เคยจางหาย คืนวันนั้นพลอยนั่งมองดวงดาวอีกครั้ง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสงบและแรงบันดาลใจ เธอรู้ว่าชีวิตคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกบททดสอบ ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและเปี่ยมด้วยความรักแท้ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ พลอยและสามีของเธอเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่ แม้จะมีแผลเก่าและความเจ็บปวดที่ยังคงหลงเหลือในใจ แต่พวกเขากล้าสื่อสารอย่างเปิดใจ และพยายามฟื้นฟูความเชื่อใจที่สูญเสียไป ร้านบูติกที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของความสงสัยและความเจ็บปวด กลับกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้พลอยแข็งแกร่ง และกล้าเผชิญหน้ากับความจริง พลอยตัดสินใจสร้างชีวิตของตัวเองใหม่ ด้วยความหวังความรักและความเข้มแข็งที่เกิดจากการเรียนรู้และให้อภัย ในคืนที่ดาวส่องสว่างพลอยมองท้องฟ้า รู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและบททดสอบ แต่ครั้งนี้เธอมีทั้งความกล้าและศรัทธาในหัวใจ ที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าโดยไม่หวั่นไหว ความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่คือการเผชิญหน้ากับความจริงด้วยใจที่เปิดกว้าง และเลือกที่จะเดินไปด้วยกันแม้เส้นทางจะไม่ง่ายดาย พลอยและสามีของเธอพร้อมแล้วสำหรับบทใหม่ของชีวิต บทที่เต็มไปด้วยความหวังความอบอุ่นและความจริงใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและความสุขที่แท้จริง เรื่องราวของพลอยสอนให้เรารู้ว่า แม้ในวันที่มืดมนที่สุด แสงสว่างของความรักและความเข้มแข็งในใจ จะเป็นพลังที่นำทางเราไปสู่วันใหม่ที่ดีกว่าเสมอ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วคุณจะรู้ว่า ความจริงและความกล้าคือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกความสุขในชีวิตทุกคน